สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ของข่าวศิลปะ วัฒนธรรมและบันเทิงในเวลาเดิมประมาณนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันเพียบเลยละครับ รวมถึงสาระหลากหลายในช่วงสรรหามาฝากที่รับรองว่าต้องถูกใจคนที่รักในเสียงเพลงและธรรมชาติ ความโรแมนติกแน่นอนครับ แต่สำหรับข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มด้วยเทศกาลภาพยนตร์สุดพิเศษ ที่คนไทยไม่ควรพลาดอย่างเทศกาลภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษาครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และต้องการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตลอดจนสร้างความตระหนักให้กับคนไทยทั่วประเทศ ทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม จึงได้จัดเทศกาลภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติขึ้น เนื่องในวโรกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา 5 ธันวาคมนี้ โดยมีการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเนื้อหาเยี่ยม ให้ชมกันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย 3 เรื่อง ซึ่งก็มีทั้งภาพยนตร์ที่จัดทำขึ้นเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ อย่างเรื่องร้อยดวงใจให้พ่อ ที่น้อมนำแนวคิดมาจากพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน มาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ขนาดสั้น 4 เรื่อง จากฝีมือ 5 ผู้กำกับชื่อดังของไทย ได้แก่ 3 ศิลปินศิลปาธร อย่างนนทรีนิมิตบุตร พิมพกาโตวีระ อาทิตย์อัศรัตน์ และ 2 ผู้กำกับหนังแอนิเมชันฝีมือเยี่ยม ส่วนอีก 2 เรื่องก็เป็นภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่อง9มหัศจรรย์องค์ราชันพลังแผ่นดิน ที่ประกอบด้วยภาพยนตร์สั้น 9 เรื่อง ซึ่งแสดงถึงแรงบันดาลใจที่ปวงชนชาวไทยได้รับจากพระองค์ท่าน และส่งผลดีมากมายต่อชีวิต โดยได้นักแสดงแถวหน้าของเมืองไทย อย่างนกสินใจเปล่งพานิชและนักร้องหนุ่มสุดเซอร์เป้อารักษ์แสดงนำ และภาพยนตร์เรื่องปิดทองหลังพระตอนความฝันอันสูงสุด ที่เป็นเรื่องราวของตำรวจตัวอย่าง ที่ปฏิบัติงานใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ด้วยความเสียสละแม้ชีวิต เพื่อประเทศชาติ อย่างผู้กองแคนและหมวดตี้ ซึ่งเป็นปณิธานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเช่นกัน โดยเทศกาลภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินี้จะมีไปจนถึงวันศุกร์นี้ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ชั้น 7 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดและรอบฉายได้ที่ www.sfcinemacity.com ค่ะ
ส่วนพี่น้องในต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมผมเชื่อว่าคงจะมีข่าวดีๆ มีการนำไปจัดฉายให้ได้ชมกันต่อไปแน่นอนครับ และในวันพรุ่งนี้ก็เข้าสู่เดือนแห่งเทศกาลความสุข และการเฉลิมฉลองอย่างคริสต์มาสปีใหม่กันแล้ว และย่านที่ได้รับความสนใจไปถ่ายรูปกับไฟสวยๆมาตลอดทุกปี ก็ต้องย่านราชประสงค์ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้มีพิธีเปิดไฟเฉลิมฉลองของปีนี้แล้วล่ะครับ
สร้างความสดใสและความคึกครื้นให้กับย่านราชประสงค์และผู้ที่ผ่านไปผ่านมาอย่างมากเลยนะคะ กับเสียงร้องใสๆของน้องๆหนูๆเพื่อส่งมอบความสุขและเป็นสัญญาณบอกคนกรุงว่าเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีอย่างคริสต์มาสและปีใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว พร้อมการเปิดไฟเฉลิมฉลองของผู้ประกอบการธุรกิจใหญ่ย่านราชประสงค์และงาน Winter Fest at ราชประสงค์อย่างเป็นทางการ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบการเดินชมหรือถ่ายภาพกับไฟประดับสวยๆที่เป็นมาตลอดของย่านนี้ ก็ไปโพสท่าเก๋ๆถ่ายรูปกันได้นะคะ จนถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้าเลยละค่ะ
ยังอยู่กับการเฉลิมฉลองและงานรื่นเริงนะครับ แต่งานนี้เป็นคอนเสิร์ตเพลงลีลาศหลากหลายจังหวะของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นงานรื่นเริงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในอดีตครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจและถูกใจบรรดาแฟนเพลงรุ่นใหญ่อย่างมากเลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตจิบน้ำชายามบ่ายตอนเปิดฟลอร์ที่นำบทเพลงลีลาสุดฮิตในอดีตหลากหลายจังหวะของสุนทราภรณ์และวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์มาบรรเลงและขับร้องพร้อมเปิดฟลอร์เต้นรำตามชื่อคอนเสิร์ตซึ่งเป็นลักษณะงานรื่นเริงยอดนิยมในอดีตที่ปัจจุบันไม่ค่อยมีการจัดแล้วค่ะโดยงานนี้ก็มีนักร้องและศิลปินดาราไปร่วมสร้างความรื่นเริงกันมากมายทั้งศิลปินแห่งชาติเจ้าของฉายาเสียงขยี้แผลบนฟองเบียร์สุเทพวงศ์คำแหง สาวเสียงหวานสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์ วีระบำรุงศรี ถึงดาราหนุ่มรุ่นใหม่โออนุชิตที่ไปโชว์เสียงถึง2เพลง และนางเอกสาวที่กำลังมาแรงมีนพีชยากับการร้องเพลงลูกกรุงอมตะครั้งแรกในชีวิต นอกจากการเปิดฟลอร์แล้วงานนี้ยังเป็นการเปิดวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ยุคใหม่ที่มีความหลากหลายมีนักร้องแบบครบรุ่นทุกรุ่นทุกวัยนับตั้งแต่รุ่นเล็กสุดอายุเพียง7ขวบน้องพอตเตอร์ที่โด่งดังมาจากรายการ The Trainer รุ่นใหญ่อย่างวรนุชอารี มาริสาอมตยกุลและอโศกสุสิริพรฤทธิ์ หรือนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานอดีตนักร้องวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์รุ่งฤดีแพ้วผ่องใส และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องนักร้องคุณภาพผู้อำนวยการวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์โฉมฉายอรุณฉาย ตลอดจนเหล่านักร้องหนุ่มสาวเลือดใหม่อนาคตของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์อีกเพียบ ซึ่งก็รวมถึงอดีตทีมงานคุณภาพข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเรา อย่างสาวก้อยพัตราพิมลพิธีกรช่วงเพลงใหม่ MV ร้อน และหนุ่มร็อกที่เป็นหลงไหลความงดงามของบทเพลงไทยอมตะแบบถอนตัวไม่ขึ้น หนุ่มทอมกฤษดากฤษณะเสรณี ตอนนี้ก็กลายเป็นคู่ขวัญดาวรุ่งคู่ใหม่ของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ไปแล้วด้วยค่ะ
มาถึงสาระหลากหลายในช่วงสรรหามาฝาก ซึ่งอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ว่าสัปดาห์นี้จะต้องถูกใจบรรดาคนที่รักในเสียงเพลงที่ชื่นชอบความโรแมนติกทั้งหลายอย่างแน่นอนครับ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ก็ต้องไปติดตามกับเธอคนนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณสมัชยา
สวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับผมตกลงที่บอกว่าจะถูกใจคนที่รักเสียงเพลงนะครับผมแล้วก็ความโรแมนติกเนี่ยเป็นเรื่องอะไรครับ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราขอเปลี่ยนแนวค่ะพาไปชมเทศกาลดนตรีค่ะแต่รับรองไม่ใช่เทศกาลดนตรีธรรมดาแน่นะคะเพราะที่ดิฉันจะพาไปชมวันนี้เป็นเทศกาลดนตรีต้อนรับลมหนาวท่ามกลางธรรมชาติขุนเขาและลมหนาวของแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งจัดเป็นครั้งแรกในชื่อ Season of Love Song ค่ะ
ครับผมแล้วก็งานนี้นะครับมีความพิเศษหรือมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม
ก็มีเพียบเลยละค่ะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่พิธีเปิดนะคะที่มีการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่สวยงามมากๆหลายพันนัดสร้างความตื่นตาตื่นใจท่ามกลางผู้ชมกว่า 25,000 คนที่ไปสัมผัสลมหนาวเคล้าเสียงดนตรีอันไพเราะได้อย่างมากเลยละค่ะ โดยงานนี้นะคะก็มีศิลปินไปขับกล่อมบทเพลงรักฟังสบายๆกันมากมายทั้งหนุ่มอารมณ์ดีสแตมอภิวัตร หนุ่มหล่อเสียงดีแดนวรเวท หนุ่มร่างใหญ่เสียงทรงพลังเบนชลาทิศ สามหนุ่มวง Friday กับเพลงฮิตของเขา วงดนตรีสุดเท่อาร์มแชร์ และอีกมากมายกว่า 30 ชีวิตเลยล่ะค่ะ
โอ้โหพลุนี่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ศิลปินแต่ละวงแต่ละท่านนะครับผมก็เป็นศิลปินระดับคุณภาพจริงๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ แหมเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ความพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของเทศกาลดนตรี Season of Love Song ในครั้งนี้นะคะ ก็คือการปล่อยโคมลอยพร้อมกันกว่า 10,000 โคม อย่างที่เห็นนี้นี่แหละค่ะ
ถ้าไปกับคนรักนะครับก็คงจะโรแมนติกมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พูดถึงเรื่องของความโรแมนติกนี่นะคะต้องถามคุณจักรพันธ์สักนิดนึงค่ะว่าถ้าอยากจะขอคนรักแต่งงานเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจักรพันธ์จะมีวิธีขอยังไงคะ
ก็คงจะหาร้านอาหารนะครับผมที่บรรยากาศแบบดีๆนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
แหวนสักวงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขอแบบแต่งงานเลยดีไหมครับ
โอ้โห ค่ะก็ดีนะคะเนี่ย
ครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของการขอแต่งงานแสดงว่างานนี้จะต้องมีความพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แหมเข้าใจถูกต้องอีกแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นชายหนุ่มนะคะที่ไปชมคอนเสิร์ตพร้อมกับคนรักค่ะ ที่ไปขอความช่วยเหลือจากทีมงานนะคะ ให้ช่วยทำเซอร์ไพรส์ขอคนรักแต่งงาน ก็สร้างรอยยิ้มและก็เสียงกรี๊ดจากผู้ชมได้ไม่แพ้ศิลปินเลยล่ะค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ
เกิดว่าเป็นผมนะครับก็คงจะเขินน่าดูเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะดิฉันก็เหมือนกันนะคะ แต่น่าอิจฉานะคะเนี่ยมีพยานความรักเนี่ยเป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมใช่ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสมัชยานะครับผม
ค่ะ
ที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันในวันนี้ครับ
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
และเช่นเคยในช่วงท้ายอย่างนี้กับกิจกรรมงานต่างๆที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มกันที่คอนเสิร์ตต้นสายปลายเสียงเทิดไท้6ศตวรรษองค์ราชัน โดยศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ต่อด้วยงาน B2S and Pin Shop Enjoy Winter ที่ชั้น 1 โซนฟอรัม B2S Central World ปิดท้ายกับนิทรรศการภาพวาดสีสันแห่งเวียดนาม โดยจิตรกรชาวเวียดนาม ที่ Rotunda and Garden Gallery ห้องสมุดเนสันเฮค่ะ
มาถึงตอนนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วคงต้องลากันไปแล้วนะครับ กลับมาพบกับข่าวบันเทิงเชิงสร้างสรรค์และสาระดีๆอันหลากหลายของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ